เน็ตเวิร์กแห่งแรกของโลก
สวัสดีนะคะวันนี้นะ พี่ม่อนเขาไม่มานะ
วันนี้ลูกค้า True รับส่วนลด ห้า บาทผ่านประตู
โอ้พี่ม่อนไม่มา
ลูกค้า True Card ลดสูงสุดสามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือน้องม่อนของน้องม่อนไม่มาเราก็จะมารีวิว
ลูกค้า True ก็ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
บอล บอลนะจ๊ะเป็นบอล
และลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าอาหารเครื่องดื่มและสินค้าที่ระลึก
เป็นบอล บอลแต่ไม่กลิ่นแบบเลยสกุชชี่นี่ให้ดูสกุชชี่เลยดีกว่า
ถึงสิ้นปีนี้เปลี่ยนมาอยู่กับ True ก็ได้สนุกแบบนี้ละครับ
นี่ให้ดูสกุชชี่เลย แบบอันนั้นเป็นน้อง น้องของม่อนเขาเอง นี่เดี๋ยวเราจะบอกความ slow มากนะว่ามันจะ slow มาก วันนี้ม่อนบอกว่าไม่อยากมาถ่าย
ไม่สบาย
ม่อนบอกว่าไม่อยากมาถ่ายแต่ม่อนยังอยากจะให้เขาเห็นหน้าม่อน
ไม่สบาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่สบาย
นี่อันนี้จะ slow กว่านะ
เปลี่ยนรายการเพลงน่าเบื่อไปได้เลยรายการ
จริงแบบเนี้ย อันนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ปะ
ตู้เพลง ตู้เพลงมหัศจรรย์ที่จะพาน้องๆไปเรียนภาษาภาษาอังกฤษในโลกของเสียงเพลง
เนี่ยเนี่ยมันมีแบบสีขาวด้วยแต่สีขาวน้องม่อนเขาทิ้งไปแล้วเนี่ย
และจนกว่าสองชั่วโมง
เองบอก
ของน้อง
และทุกคนเนี่ยจะต้องอยากเรียนแล้วก็ไม่เบื่อกันอย่างแน่นอนนะคะ
เองบอกเองบอกว่าจะดีค่ะไม่สบาย
เดี๋ยวนี้น้องม่อนไม่ค่อยสบายเร็วมากเร็วจริงๆเอ้ยไม่ใช่เร็วจริงๆ
ใน ตู้เพลงตูน
ขออภัยเมื่อกี้
รายการต่อไป ทางยู
เดี๋ยวเราให้ดูสภาพเลยดีกว่าไหม นี่เดี๋ยวให้ดูน้องม่อน สภาพน้องม่อนเละมาก นี่น้องม่อน เป็นยังไง น้องม่อนแบบไม่ค่อยสบาย นี่ จะกินอันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แต่ไม่ slow เดี๋ยวให้ดูความ slow
สนับสนุนรายการโดยโอวัลตินสมาร์ท มี ดี เอช เอ ให้ลูกดื่มโอวัลตินสมาร์ททุกวัน
แต่น่าจะเขาจะ slow เพราะว่าหน้าเขาจะเด้งดิ้งดิ้ง
สวัสดีค่ะน้องๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพี่แบมแบมในรายการตู้เพลงตูน
แต่เราชอบอันนี้มากเพราะว่าไม่ slow ก็จริงแต่เราชอบกลิ่นนะ
วันนี้เรามีอีกหนึ่งทดสอบข้อที่ฟังกันอีกแล้วนะคะ พร้อมกับไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำศัพท์ให้ด้วยค่ะแล้ววันนี้พี่ๆจากบูมเมอแรงนะคะอยากจะมาบอกน้องๆทุกคนว่า
ไซส์กลางไซส์จิ๋วน้องม่อนก็มีนะแล้วของน้องม่อนแบบเชิญ รีวิว
ทั้งปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสนะคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
แต่ ที่จิ๋วของน้องม่อนหายไปนะ
สำหรับวันนี้นะคะจะมาเตรียมเพลงจากการ์ตูนที่
มีด้วยแล้วก็จะ
กินมาม่า
น้องๆชอบ
มีเป็นเป็น
ดีกว่า
จากเรื่องปีเตอร์แพน
ปังหน้ารูดรูดอะหน้าหน้าสี่เหลี่ยมนะปังหน้าเหลี่ยม
ค่ะตู้เพลงก็ไม่มีได้ออกไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นปัง
ข้ากินมาม่าหน่อย
เป็นปังหน้าเหลี่ยมนะคะ
หมอบอกว่ากินมาม่าได้
หมาบอก เอ้ยหมอบอกว่ากินมาม่าได้ไม่ใช่หมานะหมอ จะสโลยิ่งกัน เดี๋ยววันนี้นะพี่กลัวเสียเวลาที่สุด แล้วพี่ก็อันนี้ไม่ slow แต่มีกลิ่นสกุชชี่แล้วก็หอมมาก พี่ก็จะขอไปก่อนนะ พอดีว่าพี่เจ็บปากนะเดี๋ยวน้องม่อนวันไหนน้องม่อนว่างน้องม่อนนะ ก็จะมามารีวิวกับพี่นะ หรือน้องม่อนจะมารีวิวเองก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีพี่ไม่ได้มาหาน้องม่อนน้องม่อนก็จะรีวิวเอง พี่ก็ขอไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะ แล้วก็น้องม่อนนะ หรือว่าจะเป็นคลิปแรกก็ไม่เป็นไรนะ ขอโทษที หรือไม่ได้ค่อยได้เห็นน้องม่อนก็ขอโทษด้วย